ก็มีความเห็นนะ เหมือนกับทางที่สรค ตีหนังสือกลับมานะครับให้ทางกระทรวงยุติธรรมเนี่ยพิจารณาดำเนินการในฐานะที่ผมเป็นรัฐมนตรี กระทรวงยุติธรรมท่านใหม่นะครับผมก็มีความเห็นนะครับก็เนื่องก็สืบเนื่องมาจากว่า ตามข้อกฎหมายเนี่ยทาง ทาง นายทักษิณเนี่ยก็ก็ยื่นมาแล้วนะครับยื่นมาแล้วก็ไม่เข้ากรอบของกฎหมายนะครับในส่วนนี้ซึ่งก็มีเหตุผลในหลายประการนะครับในในส่วนนี้แล้วก็มีความเห็นตามหนังสือไปนะครับส่วนว่าในส่วนของรายละเอียดจริงๆผมก็ไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับผมครับ
ท่านในข่าวบอกว่าท่านยกตามท่านทวีนี่เป็นเป็นจริงใช่ไหมฮะ
อันนี้เป็นเป็น ความลับของทางราชการจริงครับผมครับ
แล้วแล้วจริงหรือไม่จริง
ไม่ ไม่สามารถเปิดเผยได้ครับผม
แปลว่ายืนตามที่คณะกรรมการ
ครับผมครับคณะกรรมการเนี่ยที่มอบให้ทางท่านปลัดเนี่ยพิจารณาเนี่ย มีความเห็นขึ้นมานะครับผมก็ มีความเห็นนะครับ ยืนยันตามคณะกรรมการนะครับแล้วก็ความเห็นของผมก็ ประมวลเสนอทางคณะสรคขึ้นมาครับผม
ท่านรัฐมนตรีครับข้อกฎหมายนี้มันเรื่องเกี่ยวกับห้ามยื่นฎีกาซ้ำหรือเปล่าที่
ขออนุญาตครับอยู่ในรายละเอียดนะครับผมครับ
แต่จริงๆตามข้อกฎหมายมันยื่นซ้ำได้ไหมคะท่านคะ
ก็มีหลายประเด็นนะมีหลายมาตราที่พูดพิจารณากันนะครับในส่วนของผมเนี่ยผมก็จะดูตามปวิทยามาตราสองหกหนึ่งนะครับซึ่งมันเป็นเขากำหนดว่าเป็นหน้าที่ของทางรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับในการถวายความเห็นนะครับในการขอ อภัยโทษนะครับซึ่งตรงนี้เขาก็กำหนดว่าเป็นหน้าที่นะครับเป็นหน้าที่ซึ่งเราก็ต้องดำเนินการครับผม
อย่างที่การขอฎีกาพวกวันอื่นๆนี้ท่านทักษิณยังมีสิทธิ์อยู่ไหมครับ
อันนี้ไม่ไม่ยังรายละเอียดยังไม่ทราบครับผมครับ
แล้วอย่างนี้แปลว่าการจำคุกหนึ่งปีนี้ก็ต้องจำคุกยาวหนึ่งปีเลย
อันนี้ยังไม่ทราบรายละเอียดนะผมผมขอตอบเฉพาะในเรื่องของการทำหนังสือตอบสรคครับผมครับ มีอะไรไหมครับ
มีแล้วแค่สรคอย่างเดียวครมไม่ต้องรับทราบใช่ไหมเรื่องนี้
เอ่อเป็นเป็นระเบียบของทางสรคไม่ทราบว่าจะต้องนำเสนอแค่ไหนยังไงครับผมครับ